วิ่งได้อะ อย่าวิ่งหักโหมอย่างที่กิ๊บไปทำมาพออาจารย์บอกกิ๊บวิ่งได้ปุ๊บกิ๊บวิ่งวันละ12 โล10 โลเดือนหนึ่ง140 โลแบบทำสถิติไปไหนจะไปแข่งอะไรก็ไม่รู้คือมันอย่าหักโหมอย่าเกินไป หลังจากที่กิ๊บทำแบบนั้นไปสิ่งที่เกิดขึ้นเลยค่ะคอแพงวิ่งไม่ได้เป็นคือเสียเวลาชีวิตอีกเท้าพองไม่ควรแต่ตอนหลังมาทำให้กิ๊บรู้ว่าเนี่ยเราควรวิ่งแค่โซน2เพราะว่าที่ผ่านมากิ๊บไปวิ่งเร็วไปวิ่ง12 โลแล้วใช้เพจน้อยมากเนี่ยค่ะ สุดท้ายแล้วทำให้เรารู้ว่าเราควรวิ่งแค่แบบเหยาะๆวิ่งแค่โซน2เพราะว่าวิ่งกันคนที่แบบว่า ป่วยอย่างพวกเราอะแล้วพอมันฟื้นฟูร่างกายอะโซน2จะเป็นประโยชน์เพราะโซน2คืออะไรคือการวิ่งที่แบบวิ่งเบาๆวิ่งเหยาะๆวิ่งหายใจได้วิ่งแบบคุยได้ร้องเพลงได้พวกเนี้ยเรียกว่าวิ่งโซน2แต่ถ้าพี่มีนาฬิกาสามารถจับให้นาฬิกาจับได้เลยและอยู่แค่ช่วงโซน2พอโซน2มีประโยชน์ก็คือว่าช่วยทำให้ร่างกาย recovery อะค่ะแล้วก็ทำซ่อมแซมหลอดเลือดทั่วร่างกายเลย ใครที่แบบพอวิ่งได้ปุ๊บอยากหายอยากให้เหงื่อออกเยอะๆไปวิ่งเร็วๆปุ๊บมันทำให้กลายเป็นยิ่งทำลายหลอดเลือดนะคะมันส่งผลเสียมากกว่าส่งผลดีดังนั้นวันนี้พี่ทราบแล้วถ้าพี่ออกกำลังกายด้วยปุ๊บขอให้พี่อยู่ในโซน2ไปเลยมันจะช่วยรักษาร่างกายพี่ recovery ร่างกายได้อย่างดี แล้วก็เมื่อไหร่ที่ออกกำลังกายเสร็จนะคะพี่พอเราดีขึ้นแล้วอะรักษาไป 3-4 เดือนอะเราจะชิลแล้วไงเราจะไม่คันแล้วใช่ไหมออกกำลังกายเสร็จไปจ่ายตลาดไปทำอาหารนู่นนั่นนี่อย่าหาทำนะคะจะทำให้พี่ผื่นเหินนะคะ เราควรจะออกกำลังกายเสร็จแล้วรีบอาบน้ำทันทีเพื่อที่จะชำระแบคทีเรียเอยอะไรเอยออกไปไม่ใช่แบบออกกำลังกายเสร็จแล้วแบบไปแวะตากแดดก่อนไปคุยกับข้างบ้านก่อนอย่าหาทำมาแล้วเหอะไม่ได้นะคะพี่ก็คือออกเสร็จปุ๊บอยู่บ้านนี่อาบน้ำปั๊บเลยนะคะ แล้วก็ชุดซาวน่าค่ะอันนี้คือไฮไลท์ก่อนหายของกิฟเองค่ะคืออยากหายจัด อยากหายจัดโอ้บ้าวันบ้าให้ตัวเองผลิตเหงื่อเป็นลิตรๆเลยนะคะคือพอวิ่งได้ปุ๊บใส่ชุดซาวน่าวิ่งอ่ะอย่าหาทำเช่นกันนะคะพอทำเสร็จปุ๊บค่ะคือแบบน้ำท่วมบ้านเลยแบบน้ำท่วมลู่เลยอ่ะคือแบบใส่ชุดน้ำมันออกมาจากชุดซาวน่าแล้วท่วมลู่เลยจริงๆแบบดีไฟไม่ช็อตน้องตายนะวันนั้นนะคะคือแบบพอทำเสร็จปุ๊บ ผดร้อนออกมาแบบออกมาเต็มอกเลยแล้วก็นึกว่าเราเห่อสะเก็ดเงินไม่ใช่ค่ะ การทำแบบนี้กลายเป็นเพิ่มโรคนะคะที่เป็นปวดร้อนให้อาจารย์รักษาอีกนะคะเสียเวลาอีกเป็นเดือนเสียเวลาหายมากทำอะไรให้ทำพอดีทุกอย่างต้องพอดีนะคะคืออย่างที่บอกตอนแรกว่าอย่าเร่งหายอะไรที่เราทำได้เราทำแบบพอดีอะนี่คือกิ๊บเลยเอามาแชร์ว่าพี่จะเสียเวลาแบบกิ๊บนะคะ แล้วก็ อบไปหนาค่ะคือมีช่วงหนึ่งช่วงท้ายๆรายการก่อนจะหายเนี่ยก็จะแบบว่าเฮ้ยเช้าอบใบหนาด